สุขีมันเสมอมันก็เก่าพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ดเฟืองดอกบักใหญ่นาะเก็บเห็ดเฟืองไปกินก่อนฝนตกมาแล้วมันก็ออกพุ่นนะอ่าป้องตก mà chìm chìm cái nào tên này nè à, đỏ chín tô thơm này lên ăn bánh à khóc na hông อะไรปาดเอานี่นั่นก็ภ okay. ัยเห็ดเมนูยังดีวะปีปนหม้อหินอ่เห็ดจังไน ถ้าเกิดว่ามันหมบานนี่เขาบอกเห็นด้วยนี่เยี่ยมมากเลยหืได้กินแกงเห็ดเฟืองแล้วอันทะ่กี้เขาอยู่กรุงเทพน,นะครับเขาก็ซื้อมาแกงไปต่อกับพอ่อหานไงง่อง โลละเท่าไหร่วะโลหกสิบโลละหกสิบบาทกำลังอยู่บ้านล้ะสบายสบายขาดบุมิซื้อกับเขานี่หมักเด้หมักกินในเห็ดเผือก sẽ đeo tè tam thì mạc luôn nó bị hệt menu nhắn cả đài tổng nhằm thăm kèm đại bệnh chung chung tìm các bạn tin màn này không có nhạt vậy, cứ cổ này nó mới được mà, nó là chưa la, nó mới được mà từ cái này là la nào nào, hiếm nhót mạng, anh gì nào Đó, lợt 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 หนาวนาวอะไวเด้นินะนาวแล้ว วัางหันนะฮบว่าสิถืออันกล้องไปถ่ายอันตอนเกมเห็ดปวกน้ำแต่ว่าฝนมันตกก็เริ่มด้ถ,ถือโทรศัพท์ไปถ่ายไปหามาแหละได้อยู่เดี๋ยวสใหายเบิง่งันบข่ขคายเบิดก่อน เต็มเลยเดฟพี่น้องเอ้ยันนี้ 5, เฮากสิไปเห็ดไปปรุงเมนูซะก่อนกสิได้ปิดคิดเนาะขอบเอืกขอบใจเพื่อนๆที่ติดตาม